ตอนนี้ด้านนอกก็เริ่มจะแน่นนะครับเริ่มจะหนาไปด้วยบรรดาท่านทั้งหลายที่เดินทางมานะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ท่านเสร็จภารกิจทางบ้านก็เป็นช่วงที่นำพาครอบครัวพาลูกพาหลานเดินทางมาทำบุญกันยันเที่ยงคืนจนกว่าว่าจะไม่มีท่านผู้หนึ่งผู้ใดเวียนเทียนเราถึงจะปิดที่ทำการนะครับ พิธีการต่างๆเวียนเทียนในช่วง2 ทุ่ม โดยท่านพระครูถาวรธรรมนุสิทธิ์ท่านเป็นประธานนะครับนำท่านทั้งหลายเวียนเทียนในช่วง2 ทุ่ม 20 นาฬิกา และก็3 ทุ่มกว่าๆก็ทอดผ้าป่า เสร็จสิ้นพิธีทอดผ้าป่านะครับกองการกุศลก็จะคงอยู่นะครับให้ท่านทั้งหลายได้ ก็หยิบดอกไม้ธูปเทียนนะครับดอกไม้ธูปเทียนเตรียมเวียนเทียนได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสอบถามราคานะครับท่านสอบถามว่า100ปัจจัยใส่ที่ตู้นะครับปัจจัยใส่ที่ตู้ ใส่ที่ตู้ได้เลยนะครับ
บางท่านก็มาทางไกลนะบางท่านก็มาจากหลายหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านทากองก็ดีหมู่บ้าน
แล้วก็เข้ามา
หมู่บ้าน
มากหรือน้อยก็ทำน้อยเท่าไหร่ก็ได้ อนุโมทนา นั่นแหละ บุญทานการกุศลตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะโยมนะ ขออนุโมทนาด้วย ขอให้สัพพพุทธบิดามารดาก็ดี ให้ครูบาอาจารย์หรือให้ปู่ย่าตายายก็ดีขอให้บุญกุศลอันนี้ จงสำเร็จผล ให้แก่คุณโยมด้วยขอให้ญาติของคุณโยม จงมารับบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ด้วยนะโยมนะสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะเดชเดชานุภาพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำสถานที่แห่งนี้ก็ดีท่านพ่อพุทธชินราชก็ดีที่มองเห็น
ที่ครับก็ขอ ขอบคุณนะครับทุกท่าน ที่เป็นจิตอาสานะครับหลายๆท่านที่ได้มา ร่วมด้วยช่วยกันในโอกาสนี้นะครับก็มีทั้งพี่นะครับน้อง